สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ RSU News Talk พบกันเช่นเคยนะครับบ่าย 4 โมงเย็นแบบนี้ทางช่อง News 1 นะครับกับเรา2คนผมอัครพลทองธราดลครับ
ค่ะและดิฉันทอแสงรัศมีถีถะแก้วนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ติดตามกันไปเรื่องของมาตรการในการที่จะยุติเรื่องราวของการทุจริตในองค์กรในภาครัฐนะคะ
ครับ
ซึ่งประเด็นนั้นเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาจากสภาปฏิรูปประเทศเนี่ยนะคะก็บอกว่าอยากจะให้มีโทษประหารชีวิตเกิดขึ้นสำหรับกรณีที่มีการโกงระดับพันล้านขึ้นไป
ครับ
ก็มีหลายเสียงนะคะ ฝั่งหนึ่งนะอย่างทางด้านของบางท่านอย่างท่านกสิทธิ์พิรมเนี่ยบอกว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมพระพุทธศาสนา แต่ฝั่งที่อยากให้มีโทษแบบนี้ก็เพราะว่าจะได้สิ้นสุดสักทีการโกงแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับรวมไปถึงการมองนะครับว่ากำหนดโทษแบบนี้ชัดเจนออกมาเนี่ยต่างชาติจะได้เข้าใจว่าบทลงโทษในบ้านเราทำไมถึงแรงเพราะว่ามันโกงเงินกี่บาทอย่างไรกันบ้างเป็นพันล้านถือว่ามากไหมต่างชาติเทียบดูให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับรวมถึงการเรียกทรัพย์ชดใช้ค่าเสียหายโดยถ้าโกงแล้วเรียกทรัพย์คืนจากทางด้านผู้กระทำความผิดครอบครัวผู้กระทำความผิดต่อเนื่องกันไปด้วยเดี๋ยวอาจารย์วิชามหาคุณจะมาฉายภาพนี้กันนะครับเชิญรับชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปัจจุบันอาจารย์ได้ผลักดันเรื่องนี้ <coughs> มากน้อยขนาดไหนแล้วครับเรื่องของการกำหนดโทษแล้วก็เรื่องของหลักการชดใช้เงินกับโครงการแต่ละโครงการที่คุณทุจริตไปแล้วคุณเอาไปแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเราได้มีการเปลี่ยนแปลงโทษ ครั้งสำคัญก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างประเทศ
ครับ
นะครับคือเดิมเนี่ยเจ้าที่ของรัฐต่างประเทศจะไม่อยู่ในอำนาจของศาลไทยที่จะดำเนินคดี
ครับ
เราต้องส่งตัวคืนให้เขาดำเนินคดีแต่ว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ย พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยปปช.นะครับฉบับที่3ได้มีการเพิ่มเติมหลักการว่า ให้สามารถจะลงโทษผู้กระทำผิดที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐต่างประเทศ
ครับ
ตามมาตรา 148 เนี่ยแหละ
ครับ
แต่เราเอามาเขียนให้ชัดเจนในพระราชบัญญัติปปช.ว่าให้ลงโทษ ถึงขั้นที่ว่าจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง 20 ปีจำคุกตลอดชีวิต แต่ว่ายังคงประหารชีวิตอยู่ ทำไมถึงต้องลง วางหลักประหารชีวิตอยู่ก็เพราะว่า 148 เนี่ยใช้สำหรับคนไทย
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐไทย
ครับ
ถ้าเราลงโทษประหารชีวิตสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐไทยแล้วเราบอกว่าไม่เอารัฐต่างประเทศเราไม่ทำเขาถึงขนาดนั้นนะฮะไม่หนักถึงขนาดนั้นมันก็ไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่หนัก ครับ
เพราะมันจะไม่เสมอหน้ากันนั้นเราก็เลยต้องวางโทษไว้ในลักษณะเดียวกัน ว่าให้มีโทษประหารชีวิตก็
ครับ
มีความผิดเดียวเท่านั้นนะแต่ว่า เรากำลังเคลื่อนไหว ใน เรื่องอื่นนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษอย่างที่ว่าเนี่ยคือ
ครับ
เรื่องการติดตามเอาทรัพย์คืน
ใช่ฮะ
ที่เขายักยอกไปที่เขาเอาทรัพย์เอางบประมาณแผ่นดินไหลออกไปฟอกเงินไปอะไรไปเนี่ยต้องเอาคืนมาให้ได้
ไปฟอกเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมฮะ ครับ
ตรงนี้ต่างหากที่เขากลัวมาก ที่ทางผู้กระทำผิด ไม่ต้องการเลยคือหมายความว่าต้องการเอาไปเงินไปใช้ให้สบายๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำติดตามมาคือว่าการทำข้อตกลงกับ รัฐต่างประเทศ ทั้งหลาย
ครับ
ในเรื่องของการที่จะ ส่งตัวคืนมาหรือว่าเอาทรัพย์สินกลับคืนมานะครับในการดำเนินคดี
ครับ ครับ
ซึ่งการดำเนินคดีในประเภทนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการดำเนินคดีแบบในประเทศ
ครับ
อย่างที่เราเรียกว่า local มันเป็น globalize มันเป็นการดำเนินคดีในลักษณะของนานาชาติในลักษณะ
ครับ
ของประเทศต่างๆจะต้องมาร่วมมือกัน มา ผนึกกำลังกัน
ครับ
นะฮะในการติดตามเอาตัวมาในการเอาทรัพย์สินคืนมาแล้วในการยึดทรัพย์นะฮะกลับคืนมาซึ่งเราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลักการอันหนึ่งที่สำคัญคือว่า ในการติดตามเอาทรัพย์คืนมาเนี่ยเราเอามูลค่าของมัน
ครับ
ไม่ใช่เอาไอ้ทรัพย์ตัวเดิม
ไม่ได้ยอดเก่าเมื่อ10ปีก่อน20ปีก่อนไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ที่ดินแปลงนี้ล้านหนึ่งเอามูลค่าณปัจจุบัน
เอามูลค่าเลยฮะว่าเนี่ยมันเสียหายเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยคุณจะต้อง
ครับ
คิดคำนวณค่าเสียหายจากทรัพย์สินของคุณเองเนี่ยนะฮะซึ่งอาจจะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเอาที่ดินนั้นไปขายแล้วนะ
ครับ ครับ
ยอดเงินเนี่ยเพิ่มคืน
เอาเงินมา ทำนู่นทำนี่ต่ออีก
ใช่ฮะเนี่ย
ครับ
ต้องเอากลับคืนมาให้ได้เรียกว่าเป็นกระบวนการ ในการปราบปรามการฟอกเงิน
ครับ
นะฮะ
ครับแบบนี้ในต่างประเทศนี่คือเขา ถ้าอาจารย์ผลักดันประเด็นนี้ถือว่าต่างประเทศนี่ยอมรับค่อนข้างยอมรับตรงนี้ยอมรับได้
ยอมรับได้ฮะ ครับครับเริ่มมีความเคลื่อนไหวในหลายๆประเทศว่าเห็นว่ามีความสำคัญ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการจัดการกับการฟอกเงิน
ครับ
นะฮะอย่างที่ปปง.ของเรากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยแต่ว่า
ครับ
เรายังไม่ได้ดำเนินการถึงขั้นของการ ยึดทรัพย์ระหว่างประเทศ การยึดทรัพย์ระหว่างประเทศเนี่ยต้องใช้อาศัยความชำนิชำนาญ
ครับ
ต้องอาศัยการตรวจสอบทางบัญชีแบบ เข้มงวดเลยรู้ว่าเส้นสายของเงินเดินทางไปไหนอะไรไหนเราก็ต้องมีความร่วมมือกันระหว่าง
ครับ
ธนาคารด้วยนะฮะกับภาครัฐเนี่ยเพราะว่าเงินมันต้องผ่านทางธนาคารนะฮะแล้วมันก็จะเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องทางอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่า
การโอนเงินเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหม
กด โอนเงินฮะไม่
ครับ
ต้องไปธนาคารแล้วเดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะกดปั๊บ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 เดี๋ยวเงินไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าไปเท่าไหร่แล้วนะไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ฮะ
อาจารย์ครับหมายความว่าที่อาจารย์อธิบายมาถ้าอย่างนี้ก็คือการยึดทรัพย์ การดูมูลค่าทรัพย์แบบนี้สมมุติถ้าพ่อกระทำความผิด ลูกเมียญาติพี่น้องต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ต้องรับผิดชอบด้วยครับ
ถึงแม้คุณจะไปได้คนเดียวก็เรื่องของคุณ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเพราะโทษประหารอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ลูกอยู่ที่นี่ต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับต้องรับผิดชอบก็ยังมีคดีที่เราเริ่มดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องคดีทุจริตเนี่ยนะครับ
ครับ
มีการคิดคำนวณความเสียหายเขาเรียกความเสียหายในคดีทางปกครอง
ครับ
ก็คือ เรียก มูลค่าความเสียหายเนี่ยคำนวณมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะถ้าเจ้าตัวไม่อยู่แล้วเนี่ย มีบางคนนะผู้ทุจริตนะหรือถูกกล่าวหาว่าทุจริตเนี่ยตายแล้ว
ครับ
แต่ว่าทายาทต้องรับผิดด้วย
โอ้รับโทษต่อ
ฮะต้อง
โทษไม่จบ
คือไม่เชิงโทษในทาง อาญาอย่างที่เขาเข้าใจแต่ว่าจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย
ครับ
เต็มมูลค่า จนกว่าเขาจะเรียกเต็มที่ตาม
ครับ
ค่าเสียหายนะฮะคือไม่ว่าจะ ผ่านไปแล้วกี่ปีอะไรกี่ปีต้องเรียกคืนได้หมด
ก็ส่งต่อสมมติลูกจบหลานต้องรับไหมครับอาจารย์
ละก็ต้องรับรับหมดเป็นทอดๆฮะเป็น
เอาเหรอ จนกว่าคุณจะใช้หมด
ความเสียจนกว่าจะชดใช้ครบถ้วนนะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนความคิดตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
มันจะต้องทำให้ชัดเจน เพื่อจะยับยั้ง
ครับ
ไอ้ที่เราบอกข่มขู่นะแล้วต้องการที่จะให้ลงโทษแรงๆนะประหารชีวิตนะสู้อันนี้ไม่ได้ฮะสู้
เพราะมันตายทั้งเป็นนะอาจารย์
นี่ ใช่ครับ
อันนั้นคือตายปุ๊บแล้วจบนะแต่นี่
ใช่ฮะ
ตายทั้งเป็น
ใช่เขาจะไม่มีทางฟื้นขึ้นมาเลยเพราะว่าอะไรไปลงทุนอะไรก็ตามได้หมดนะไอ้ที่ฟอกว่าเงินนั้นเนี่ยได้มาจากการ
ครับ
ขาย อุทยานแห่งชาติที่ยึดไปหรือเปล่า
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
ครับครับ
ครับ กระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่เรา จะต้องทำความเข้าใจกับ สังคมแล้วก็ประชาชนว่า เป็นแนวความคิดที่เหนือกว่าการ ลงโทษด้วยการประหารหรือว่าการเอาโทษแรงๆอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับอาจารย์แบบนี้กลุ่มที่เป็นข้าราชการเจ้าที่รัฐพอฟังแบบนี้แล้ว เขากลัวหรือเปล่าครับอาจารย์เขากลัวหรือว่าเขาเฉยๆก็เดี๋ยวหาช่องทางในการทุจริตได้เหมือนเดิมครับอาจารย์
เขาก็ยังคิดว่าเขาเนี่ยนะอาจจะรอดพ้นจากการกระทำความผิดไปได้
ครับ
เพราะ ถ้าพูดถึงเรื่องของนักการเมืองหรือว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกาะเกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ย
ครับ
เขาก็มองถึงเส้นสาย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบที่เอื้อนะประโยชน์ต่อการที่จะให้ทุจริตได้มากที่สุดก็คือระบบอุปถัมภ์ไง
ครับ
ที่เราพูดกัน
ช่วยกันนิดนึงช่วยกัน
อยู่เป็นประจำเป็นพรรคพวกกันต้อง
ครับ
ประคับประคองนะถึงคราวที่ เราผิดบ้างเขาจะได้มาช่วยเราอะไรในทำนองนี้ต่างคนต่างผลัดกันเกาหลังที่เขาพูดกันนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการลงโทษเนี่ย วิธีที่จะยับยั้งในการกระทำความผิดได้อันหนึ่งก็คือเรื่องของการ วาง หลักการที่จะไม่ให้ ข้าราชการเนี่ยมีโอกาสใช้ดุลพินิจ ที่ ทำให้ตัวเองได้รับประโยชน์
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่ ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันหมายความว่า ถ้าหากว่ามันขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย
ครับ
ก็จะเลือกเอาประโยชน์ส่วนตน
ครับ
เป็นหลักใช่ไหมเพราะเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ เอาเข้ากระเป๋าตัวเองก่อนเนาะ
เอาเข้ากระเป๋าตัวเองก่อนหรือ
ครับ
ช่วยเหลือพรรคพวกเนี่ยตัวเองก็จะมีส่วนได้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดประเด็นปัญหานี่คือว่า ลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยให้มากที่สุดคือหมายความว่าต้องไม่ให้เจ้าหน้าที่ เนี่ยมีโอกาสในการตัดสินใจว่าเอ้ยนี่นะฉันจะช่วยคุณในทำนองอย่างนู้นอย่างนี้เช่นว่าจับเนี่ยจะปล่อยหรือไม่ปล่อย
ครับ
เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย มันก็จะมาถึงประเด็นของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นกระบวนการของเราตั้งแต่สมัยโบราณว่า ให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจใช้ดุลพินิจให้มากที่สุด
ครับ
นะคือมาให้ช่วยดูซินะว่า
อืม
สมควรที่จะจับไม่จับ
ครับ
สมควรที่จะปล่อยไม่ปล่อย บางทีก็ยืดหยุ่นได้
ประกันไป
เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
ประกันไปเสร็จแล้วหายเลยเนี่ย
อะไรแบบนั้น
ครับ
ในทำนองนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ทาง รัฐต่างประเทศโดยเฉพาะที่เขาได้คิดค้นวิธีการว่าจะยับยั้งไม่ให้เกิดสังคมอุปถัมภ์ขึ้น
ครับ
ก็คือ หมายความว่าให้ข้าราชการเนี่ยนะหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยน้อยที่สุด
ครับ
น้อยที่สุดคือหมายความว่าลดการใช้ดุลพินิจของตัวเองลง
คือเอากฎเข้าไปวางไว้ใช่ไหมครับ
มีกฎที่
มีเงื่อนไขไว้
มีเงื่อนไขที่ชัดเจนแน่นอนว่า
ครับ
เนี่ยนะคุณจะดำเนินการเนี่ยสำหรับคดีนี้เนี่ยนะมันต้องมีเข้าเหตุ1 2 3 แล้วก็จะต้องมี
ครับ
ความโปร่งใส แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบได้ว่าเนี่ยนะทำไมคุณใช้ดุลพินิจอย่างนั้น
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีการ เปิดเผย ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ได้รับทราบด้วยเช่นว่าทำไมถึงปล่อยคนนี้ทำไมถึงคนนี้ถึงไม่ปล่อย
ครับ
ทำไมถึงเข้าไปอยู่ในคุกอยู่ตั้งนานเนี่ยนะฮะ ระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยนะช้ำแล้วช้ำอีกนะ เดือดร้อนแสนสาหัส
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าทำไมอีกคนนึงอ่ะ โอ้ยลอยตัวไปเลยนะเพราะว่ามีเงินจ่ายได้อะไรได้หรือว่าไม่ถูกดำเนินคดีเลย
ครับ
เนี่ยฮะก็คือให้การเผชิญหน้าระหว่าง เจ้าหน้าที่ของรัฐ นะที่จะใช้ดุลพินิจกับ บุคคลเนี่ยให้น้อยลง ให้น้อยลงแล้วมันจะทำให้
ครับ
ระบบ มันดีขึ้นคือหมายความว่าการตัดสินใจเขาก็ จะไม่เข้าข้าง
ครับ
เพราะอะไรเขาบอกว่าเขาตัดสินใจงั้นไม่ได้เดี๋ยวฉันโดนนะเมื่อมันเห็นอยู่ชัดเจนเนี่ยนะฉันต้อง
ครับ ใช่เพราะเราผิดด้วยใช่ไหม <laughs> ถ้าเราตัด
ใช่ใช่
เราเบี่ยงประเด็นไปไม่ได้
ใช่ฮะใช่เพราะฉะนั้นกระบวนการในการ ตัดสินใจของเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งแต่ผู้ควบคุมตัวนะตั้งแต่แรกตั้งแต่ ตำรวจนะฮะแล้วก็มาอัยการแล้วก็ศาลเนี่ยต้องมีการกลั่นกรองทุกชั้น
ครับ
กลั่นกรองหมายความว่า ต้อง โอกาสที่จะใช้ดุลพินิจให้น้อยที่สุดผมยกตัวอย่างอย่างกรณีของ จับ อาวุธปืนเนี่ยที่พกพาอาวุธปืน
ครับ ครับ
เขาใช้คำในกฎหมายยาว่า พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่สมควร
ใช่ครับ ไม่มีเหตุอันควรเนาะอาจารย์อาจารย์ที่ว่าไม่สมควร
โดยไม่มีเหตุอันควรฮะหรือไม่สมควรเนี่ย
ครับ
แค่ไหนเนี่ยมีเหตุอันควรหรือไม่สมควรหรือสมควรเนี่ยนี่แหละคือการใช้ดุลพินิจเนี่ย
เออ ครับ ครับ
ที่จะทำให้
ว่าโทษหนักหรือเบาหรือจะรอดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ฮะจะรอดหรือเปล่านะฮะจะเอาผิด
อืม
ฉันเนี่ยนะต้องการที่จะเอาแกให้ตายเลยนะเขาบอกว่าโอ้นี่นะลงไปว่าโอ้นี่
ครับ
ที่สาธารณชนเขาเนี่ยนะเขาไม่เคยพกพาอาวุธปืนเลยในเขตนั้นเนี่ยนะปลอดจาก การ อาชญากรรมทั้งหลายนะไม่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นเลยแล้วคุณมาอย่างเงี้ยคุณไม่สมควร
ครับ
นะแต่ ไม่ได้พูดว่าก่อนหน้านั้นมีการปล้นอยู่ครั้งนึงซึ่งคนตายด้วย
ครับ
ใช่ไหมอันเนี้ย เขาถึงได้มีอาวุธปืนนะติดตัวไปอันเนี้ย
อืม เนี่ยครับก็เป็นวิธี บทลงโทษสำคัญที่เราต้องตามกันต่ออาจารย์สุดท้ายครับอาจารย์ครับอาจารย์มองว่าในรอบนี้ครับของสปทที่ทำงานสนชที่ทำงานกฎหมายเหล่านี้จะขับเคลื่อนออกมาได้ทันรับกับรัฐบาลใหม่ไหมครับ
ครับ คิดว่าเขาจะพยายามทำแต่ว่าเรื่องของการ ลงโทษโดยเฉพาะบทลงโทษ
ครับ
ยิ่งบทลงโทษที่สูงที่รุนแรงเนี่ยนะฮะที่ค่อนข้างจะแข็งเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้ มีผู้ไม่เห็นด้วยแล้วก็มีผู้ที่ โต้แย้งคัดค้านหรือว่า มีคนที่มีแนวอื่นเนี่ยนะที่จะมาพูด
ครับ
ในทางตรงกันข้ามมันก็จะทำให้เกิดความยืดเยื้อ
ครับ
รัฐบาลเองอาจจะยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่เพราะว่าในที่สุดแล้วรัฐบาลต้องรับเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ใช่ไหมครับ มันจะไปจาก สภาขับเคลื่อนอย่างเดียวคงไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้เสนอเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วต้องไปอยู่ในมือของ รัฐบาล
ครับ
แล้วรัฐบาลก็ จะตอบคำถามตรงนี้นะว่าเอ๊ะนี่เนี่ยมันหนัก หนาสาหัสแค่ไหนเพียงไรนะ
ครับ
ในการที่จะผ่านไปให้ได้ เพราะผมก็เห็นใจเหมือนกันนะว่า ไอ้กฎหมายที่ต้องการที่จะปราบ ทุจริต จริงๆเนี่ย
ครับ
ในยุคปกติเนี่ยคงลำบากมาก
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ เช่นว่าจะตั้งศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ย
ครับ
ถ้า นี่ผ่านได้ก็เพราะว่าอยู่ในช่วง
ในยุคพิเศษ
ในช่วงพิเศษ
ครับ
แต่ว่าในระบบปกติเนี่ยคงเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันจะมีข้อโต้แย้งมากเพราะอะไรเพราะว่า ท่านทั้งหลายที่จะถูกดำเนินคดี
ครับก็เป็นผู้เล่นซะเองนะใช่ไหมฮะ
เนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะว่าเอ้ยนี่ฉัน
ครับ
เอ้นี่จะเอา กันถึงขั้นนี้เลยหรื
ครับ
อเขาอาจจะไปมองไปไกลไปกว่านั้นก็คือหมายความว่า เป็นเพราะอยู่คนละฝ่ายครับถึงได้พยายามที่จะวางโทษให้รุนแรงถึงขนาดนี้อะไรเนี่ยซึ่งที่จริงแล้ว
ครับ
ท่านคงไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นหรอกนะก็คือต้องการที่จะ วางกำหนดโทษให้มันชัดเจนแล้วก็ ให้มีอะไรรองรับอ่ะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นครั้งแรกเลยนะที่กำหนดโทษโดยวิธีการเอาความเสียหายเป็นตัวกำหนด
ครับ
นะครับเช่นพันล้านจะต้องประหารชีวิตอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
เท่าไหร่ครับ
สิ่งที่ติดตามมาก็อย่างที่ว่าเนี่ย มันได้สัดส่วนที่เหมาะสมจริงหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ คุ้มไหมกับการวาง โทษไปเพราะว่า มันจะต้องไปตอบคำถามถึงสากลด้วยถึงต่างประเทศด้วย
ครับ
แล้วก็ มันสามารถที่จะ มีประสิทธิภาพ คือลงโทษได้จริงไหม <laughs> ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะทำให้ คนทุกคนเกรงกลัวจริงหรือเปล่าจะทำให้ยับยั้งการกระทำผิดนั้นได้จริงไหม
ครับ ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะครับท่านก็ได้มาพูดคุยกับเรานะครับถึงเรื่องของบทลงโทษกับกลุ่มนักการเมืองกลุ่มข้าราชการรัฐเองนะครับที่เจ้าที่รัฐถ้าไปทำทุจริตตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกันอยู่นะครับว่าจะผลักดันได้แค่ไหนอะไรกันบ้างช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าติดตามรายการของเรากันต่อครับ